ถ้าพูดถึงโยธินเทวราชแล้ว หลายคนจะนึกถึงหนังเรื่องหนึ่งนะครับที่คุณโยธินเทวราช เคยสร้างและเคยกำกับไว้ ในยุคหนัง 35 มม.นะครับ หนังเรื่องนั้นเป็นข่าวครึกโครมนะครับก็คือหนังเรื่องพยัคฆ์พันลาย ที่ออกฉายในปี 2514 ครับ ข่าวเพชรราตกน้ำแต่วันนี้จะพาไปดูวีรบุรุษเมืองใต้ หนัง 16 มม.ในยุคแรกๆนะครับที่หาฟิล์มพบ ที่พบว่าคุณโยธินเทวราชนั้น เคยก้าวเข้าสู่วงการพระเอกดาวรุ่งของเมืองไทยมาก่อน เดี๋ยวมาดูมาดคุณโยธินเทวราชนะครับสะพายถุงทะเลเดินลงมาจากขบวนรถไฟนะครับ มาดแบบนี้แหละครับ ที่สมัยก่อนนั้นเรียกว่าเป็นพระเอกดาวรุ่งดวงใหม่ คุณโยธินเทวราชนั้นแสดงหนัง 16 มม.มาตั้งแต่ปี 2507 นะครับ เรื่องนี้ 2508 ถ่ายทำปี 2507 นะครับ แล้วก็มีหนังเรื่อยมานะครับจนหมดยุคของหนัง 16 มม.นะครับหนังที่แสดงไว้นะครับเช่นหมอชนินผู้วิเศษปี 2509 เรื่องใกล้รุ่งปี 2510 เรื่องเหนือเกล้าปี 2510 เรื่องสกุลกาปี 2511 ยอดคนจริง 2512 และก็เรื่องว่าวน้อยนะครับ 2513 คุณโยธินเทวราชนั้นเริ่มเป็นผู้สร้างหนัง โดยเฉพาะหนังไทยนะครับสร้างหลายเรื่องนะครับ ตั้งแต่ยุคหนัง 16 มม.ก็มีนะครับเช่นเรื่องเสือภูพาน เรื่องสามยอด นักบุญทรงกรด เชิงชายชาญ เจ้าจอม แล้วก็พวกหนัง 35 มม.ก็จะเป็นเรื่องกลิ่นร่ำ แล้วก็ที่อื้อฉาวนะครับที่เป็นข่าวครึกโครม เรียกว่าดังตั้งแต่ยังสร้างไม่จบ ก็คือเรื่องพยัคฆ์พันลาย ส่วนเรื่องนี้ครับวีรบุรุษเมืองใต้ เปิดตัวจะเป็นเรียกว่าเป็นนักรบอีกคนหนึ่งนะครับ ของเมืองใต้นะครับเปิดตัวที่สถานีรถไฟชุมทางหาดใหญ่นะครับแล้วก็เดินลงมานะครับ แต่ว่าดูจาก location แล้วน่าจะเป็นการถ่ายแปะนะครับแล้วก็มาที่ร้านนะครับซึ่งมีคุณเสน่ห์โกมารชุนเป็นเถ้าแก่นะครับแล้วก็ มีนักเลงเรียกว่านักเลงเจ้าถิ่นนะครับนำโดยคุณแป้นปลื้มสะชัยนะครับ เตรียมที่จะรวนนะครับเข้ามารวนแล้วนะครับ คอยดูนะครับลีลาการแสดงของคุณโยธินเทวราชครับต่อยไปแล้วนะครับ ลูกคู่จะเป็นคุณเสน่ห์โกมารชุนนะครับคอยรับลูกอยู่ด้านหลังนะครับ ต่อยกับคุณแป้นปลื้มสะชัย หนังถ่ายปี 2507 นะครับ ออกฉายปี 2508 ผู้สร้างหนังเรื่องนี้ก็คือพันธมิตรภาพยนตร์นะครับโดยคุณประเวศอิสรังกูลณอยุธยา ส่วนที่เป็นผู้กำกับการแสดงนั้นก็คือคุณ วิเชียรวีระโชตินะครับซึ่งเป็นตากล้องชื่อดัง วันนี้ผมตัดมาเฉพาะภาพที่เห็นคุณโยธินเทวราชนะครับแสดงเป็นส่วนใหญ่นะครับ หนังเรื่องนี้เป็นฟิล์ม outtake นะครับก็คือฟิล์มที่ถ่ายแล้วไม่ได้ใช้นะครับสภาพหนังไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับ จะมีฉากของคุณโยธินนี่แหละครับที่เหลือค่อนข้างเยอะหน่อยนะครับแต่ว่าเวลาดูก็ปะติดปะต่อเรื่องค่อนข้างยากนะครับ นี่มายืนอยู่กับ แสดงคุณประมินจารุจารีตนะครับแล้วภาพก็จะโดดไปนะครับแป๊บเดียวนะครับตอนนี้เข้ามาในชุมโจรของคุณ ประมินจารุจารีตแล้วนะครับคุณเทียนชัยนะครับจับ จะต่อยคุณโยธินคุณประมินห้ามไว้นะครับ ตอนนี้ก็คุณโยธินเทวราชนั้น ขึ้นมาใน กระต๊อบนะครับ ที่คุณปริยารุ่งเรืองนอนอยู่นะครับ คุณปริยาก็ตกใจนะครับคุณปริยานี่ก็ถูกจับตัวมาเช่นเดียวกันนะครับคุณโยธินก็บอกว่าอย่าเอ็ดไปนะครับตัวเองก็ ถูกจับตัวมาเช่นเดียวกันนะครับกำลังจะหาทาง ช่วยเหลือนะครับ ที่เห็นเป็นฟิล์มสวยๆแบบนี้นั่นคือฟิล์ม outtake นะครับนี่ถ่ายจอหน้าคุณโยธินเทวราชนะครับ สมัยที่ผมดูฟิล์มใหม่ๆนะครับเอาฟิล์ม16 มม.เล็กๆนี่แหละครับส่องขึ้นฟ้าดูฉากนี้นะครับเห็นทรงผม <laughs> ที่แรกนึกว่าเป็นมิตรชัยบัญชานะครับเพราะว่าทรงเดียวกันเลยนะครับ นี่ครับดูคุณโยธินนะครับ คุยกับคุณปริยารุ่งเรือง ปริยารุ่งเรืองนี่ก็ดีกรีนางเอกเก่าเลยนะครับ ดังมาจากเรื่องแผ่นดินของใคร ได้ฉายาว่านางเอกอกเขาพระวิหารนะครับ และที่ดังสุดๆก็คือแสดงเป็นผีแม่นาค ในปี 2502 นั่นแหละครับแม่นาคมือยาวๆเก็บมะนาวใต้ถุนนี่เดินกับคุณ อดินันท์สิงหิรัญนะครับ ฉากนี้เล่นกับกล้องนะครับหนัง 16 มม.สมัยก่อนนั้นถ่ายด้วยกล้องเดียวแล้วก็ใช้วิธี ตัดต่อตัดแปะไปนะครับ ก็จะมาเจออีกคนหนึ่งนะครับที่อยู่ในฉากเดียวกัน ก็คือ น่าจะเป็นคุณบางเละนะครับ ก็ดูแบบกระโดดกระโดดนะครับเพื่อให้เห็น คุณโยธินเทวราชนะครับ ดูมาดถือปืนนะครับนั่นคุณอดินันท์นะครับ แล้วก็บางเละนะครับ ค่อยๆเดินครับ นี่ เข้ามาช่วยคุณปริยารุ่งเรืองอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่ตอนเปิดตัวนะครับ เดิน หลังจากที่จบจากสถานีรถไฟก็มาคุณบังเละนะครับ ตามเนื้อเรื่องนะครับก็คือได้รับคำสั่งมาเพื่อที่จะร่วมกันปราบอิทธิพลเถื่อน ในภาคใต้นะครับแต่ว่าต้องรวมตัวกันให้ครบนะครับนี่ก็เป็นฉากตอนท้ายๆเรื่องแล้วนะครับฉากนี้จะเป็นการรวมตัวกันสู้นะครับ จะมีนักแสดงอีกท่านหนึ่งนะครับเป็นนักร้องชื่อดังนะครับคุณวิสูตรตุงครัตน์นะครับที่ใส่หมวกนะครับร่วมแสดงด้วยนะครับ ดูคุณ โยธินนะครับ แล้วก็ยิงต่อสู้กับคุณเทียนชัย ลูกน้องนะครับอ้าวเฮ้ยดูคุณโยธินวิ่งนะครับถูกยิงครับ คุณวิสูตรยิงช่วยนะครับ โอ้ยไปแล้วครับ เขาบอกว่าเวลาเล่นหนังยุคแรกๆนะครับต้องหาบท ที่เล่นแล้วคนจำนะครับเช่นบทที่ถูกยิงถูกทรมานนะครับ นี่ครับถูกยิงนะครับคุณวิสูตรมาช่วยนะครับแต่ว่าการสงครามนี้ยังไม่สิ้นสุดนะครับยังมีรบกันอีกหลายฉากนะครับแต่ว่าวันนี้ดูเฉพาะฉากที่เห็นคุณ โยธินเทวราชก่อนนะครับ คุณวิสูตรก็เลยให้ปืนยาวนะครับส่วนตัวเองใช้ปืนสั้นนะครับ คุณโยธินนั้นไปไหนไม่ได้นะครับต้องอยู่แถวแถวนี้แหละครับถูกยิงนะครับ คุณวิสูตรก็ไปต่อสู้กับคุณเทียนชัยนะครับ คุณเทียนชัยก็สู้ไม่ได้ครับหนีครับ คุณวิสูตรนี่ก็คุณโยธินยิงครับถูกคุณเทียนชัย คุณวิสูตรที่มาแสดงเรื่องนี้ก็อยู่ในดีกรีพระเอกวัยรุ่นนะครับ จริงๆพระเอกของเรื่องก็คือคุณสมบัติเมธานีนะครับแต่ว่ามีพระเอกวัยรุ่นเข้ามาอีก2คนก็คือคุณโยธินเทวราชกับคุณวิสูตรตุงครัตน์นะครับ หนังก็จะมาจบอยู่ประมาณแค่ตรงนี้แหละครับที่เห็นคุณโยธินเทวราชแสดงหนังเรียกว่าในยุคแรกๆเลยนะครับเรื่องแรกนั้น2507นะครับหาฟิล์มไม่เจอ มาเจอเรื่องนี้เหมือนกันนะครับถ่ายปี2507แต่ว่าฉายปี2508นั่นคือเรื่องวีรบุรุษเมืองใต้